หาแฟนฝรั่งไม่ได้สักที วันนี้ให้คุณฟัง สาม ข้อนี้แล้วคุณจะกลับไปทำได้ค่ะ ครูจะเปรียบการหาแฟนนะคะ เหมือนกับการกินก๋วยเตี๋ยว ข้อที่หนึ่ง ถ้าคุณอยากที่จะหาแฟนสำเร็จ คุณจะต้องรู้ก่อนว่าตัวเองต้องการอะไร เหมือนกับการที่คุณอยากที่จะกินก๋วยเตี๋ยว ถ้าคุณเดินไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ย คุณไปบอกแม่ค้าว่า ป้า หนูอยากกินก๋วยเตี๋ยว แม่ค้าจะสตัน แม่ค้าจะงง แล้วถามคุณกลับมาว่า หนูอยากกินก๋วยเตี๋ยวอะไร เหมือนกันค่ะกับการที่คุณบอกว่าฉันอยากมีแฟนฝรั่ง เวลาที่คุณพูดสิ่งนี้ออกไปนะคะ สมองมันจะได้ยิน มันฟังคุณอยู่ค่ะ แต่สมองเนี่ยมันต่างจากแม่ค้านะคะ สมองเนี่ยนอกจากที่มันจะทำหน้าที่คิดวิเคราะห์ ทำหน้าที่ตัดสินใจ ทำหน้าที่เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ความสามารถอันน่าเหลือเชื่อของสมองนะคะ คือมันสามารถทำให้คุณเนี่ยไปสู่เป้าหมายที่คุณต้องการได้ เพราะงั้นพอสมองได้ยินคุณสั่งว่า เฮ้ย ฉันอยากหาแฟนฝรั่ง สิ่งที่สมองทำค่ะ มันต่างจากแม่ค้า แม่ค้าจะตอบกลับคุณมาว่า หนูอยากกินก๋วยเตี๋ยวอะไร แต่สมองไม่สามารถพูดได้ มันไม่มีปากค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันทำได้คืออะไรคะ พยายามไปหาอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณต้องการ เพื่อที่จะให้คุณสมหวัง แต่ด้วยความที่คุณไม่ชี้เฉพาะ มันเลยทำให้หลายๆครั้งสิ่งที่คุณได้มันสเปะสปะ มันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการ เพราะงั้นเราต้องรู้ค่ะว่าเราต้องการอะไร โดยการชี้เฉพาะเจาะจงเหมือนการสั่งก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวมันมีเป็นร้อยอย่างค่ะ มีก๋วยเตี๋ยวแห้ง ก๋วยเตี๋ยวน้ำ ก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก ก๋วยเตี๋ยวราดหน้า ก๋วยเตี๋ยวญี่ปุ่น ก๋วยเตี๋ยวจีน สิงคโปร์ มีก๋วยเตี๋ยวเป็นร้อยค่ะ เหมือนกันนะคะ กับการหาแฟนฝรั่ง หาแฟนฝรั่ง ฝรั่งชาติไหนอะ ฝรั่งมีตั้งไม่รู้กี่ชาติ ภาษาก็ใช้แตกต่างกัน เพราะงั้นคุณต้องชี้เฉพาะเจาะจงว่า เฮ้ย ฉันอยากได้แฟนฝรั่งแบบไหน เช่น ฉันอยากได้ชาวอเมริกันนะคะ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร เอ่อ อายุ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปี ทำงานเป็นอาชีพบัญชี จบการศึกษาจาก เอ่อ มหาวิทยาลัย เอ็ม ไอ ที เท่านั้น บ้านอยู่รัฐอูทาห์ พูดได้ทั้งหมด สาม ภาษา สามารถขับรถได้ ขับเรือได้ ขับเครื่องบินได้ อ่ะ เห็นไหมคะ คุณจะต้องเขียนระบุชี้เฉพาะค่ะ พอคุณบอกไปละเอียดขนาดเนี้ย สมองมันจะเหมือนกับแม่ค้าที่ขายก๋วยเตี๋ยวให้คุณนะคะ เขามันจะไปจัดหาจัดเรียงแล้วก็จัดทำมาให้ตามที่คุณต้องการ แล้วมันจะเร็วค่ะ เพราะว่าคุณชี้เฉพาะคุณระบุชัดเจน นี่คือข้อที่หนึ่ง คือคุณต้องรู้ว่าคุณต้องการอะไร ต่อมาข้อที่สองนะคะ คือการสั่งค่ะ เรื่องนี้นะคะ มันจะเกี่ยวข้องกับการใช้กฎแรงดึงดูดด้วย การสั่งนี่นะคะ คุณจะต้องรู้วิธีการสั่ง หลายๆคนเนี่ยเรียนเรื่องกฎแรงดึงดูดมา แต่สั่งไม่เป็น ครูบอกเลยสั่งไม่เป็นไม่มีทางได้ คือคนส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ ใช้การขอแทนการสั่ง จะประคุณขอให้ฉันได้แฟนฝรั่งเถอะนะ เอาแบบรวยๆแล้วก็พาฉันไปอยู่ต่างประเทศด้วยนะ จะประคุณขอแบบนู้นแบบนี้นะคะ ขอไป แต่ถ้าคุณขอคุณจะมีโอกาสได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าคุณสั่ง คุณจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกครั้งนะคะ ถ้าคุณขอคุณมีโอกาสได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าคุณสั่งคุณจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้นึกภาพ เหมือนกับเวลาที่คุณไปสั่งก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันเลยนะคะ เวลาที่คุณสั่งไปสั่งก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ถ้าคุณเดินไปหน้าร้านแล้วบอกป้าว่าป้าหนูไม่มีตังค์เลยอะ ขอก๋วยเตี๋ยวหนูสักชามได้ไหม ในใจคุณมันรู้สึกไงคะ มันรู้สึกว่าเฮ้ยกูจะได้หรือไม่ได้วะ มันรู้สึกแบบกลัวอยู่อยู่ข้างในลึกๆ ถูกไหมคะ แต่ถ้าคุณสั่งป้าเอาเส้นเล็กน้ำลูกชิ้นเนื้อสดไม่งอก แล้วก็ไม่ต้องใส่พริกไทยด้วย ถ้าคุณสั่งแบบนี้เห็นไหม อารมณ์มันคนละอย่างกัน คือคุณมีความรู้สึกมั่นใจ คุณมั่นใจเงินในกระเป๋าของคุณ คุณรู้ว่ายังไงป้าก็ต้องให้คุณ นี่คืออารมณ์ของการสั่งค่ะ เหมือนกันกับการสั่งจักรวาลหรือว่าการโปรแกรมสมองหรือว่าการใช้กฎแรงดึงดูด เวลาที่คุณสั่งคุณต้องคอมมานด์คือใช้คำสั่งด้วยความมั่นใจ หลายๆคนเนี่ยพอสั่งปุ๊บไม่มั่นใจค่ะ ไม่มั่นใจตัวเอง รู้สึกว่าเฮ้ย ฉันอาจจะมีข้อเสียอย่างงู้นอย่างนี้เช่น ฉันเคยแต่งงานมาแล้ว ฉันมีลูกแล้ว ฉันไม่สวย ภาษาฉันไม่เก่ง ฉันไม่รวย นู่นนี่นั่น ไอ้ความรู้สึกพวกนี้ล่ะค่ะ มันทำให้การสั่งเป็นคำสั่งที่ไร้ซึ่งความมั่นใจ แล้วสุดท้ายคุณก็จะไม่ได้สิ่งนั้นค่ะ นี่คือข้อที่สอง เพราะงั้นคุณต้องรู้วิธีการสั่ง สั่งด้วยความมั่นใจ ไม่ใช่การขอ ถ้าขอคุณจะมีโอกาสได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และอาจจะไม่ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการด้วย แต่ถ้าคุณสั่ง คุณจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อมาข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่สาม ข้อสามเนี่ยนะคะ คือการปล่อยวาง การปล่อยวาง เหมือนกันกับการสั่งก๋วยเตี๋ยวเช่นกันค่ะ เวลาที่คุณสั่งแม่ค้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณมีอารมณ์อะไรคะ ปล่อยวาง คุณเคยรู้สึกไหมอะว่าแม่ค้าจะไม่ทำก๋วยเตี๋ยวให้คุณ คุณรู้สึกกังวล รู้สึกกลัวไหมว่าเฮ้ย เดี๋ยวป้าไม่ทำก๋วยเตี๋ยวให้จะทำยังไงดีนะ ป้าจะทำให้ฉันหรือเปล่านะ หรือว่าฉันจะได้ก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่านะ หรือว่าฉันจะไม่ได้นะ คุณไม่เคยกังวล คุณไม่เคยรู้สึกอะไรแบบนั้นเลย ถูกไหมคะ เหมือนกันกับการหาแฟนหาคู่ วันที่คุณสั่งเสร็จแล้ว วันที่คุณบอกกับจักรวาล บอกกับสมองของตัวเอง โปรแกรมสมองของตัวเองไปเรียบร้อยแล้ว คุณต้องไร้ซึ่งความกังวล คุณต้องเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าคุณได้สิ่งนั้นแน่นอน เหมือนกับที่คุณเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าคุณจะได้ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกถ้วยนั้น คุณต้องเชื่อลึกลงไประดับจิตวิญญาณขนาดนั้น นี่คือ นี่คือข้อที่หลายคนตกม้าตาย เพราะเวลาที่สั่งเสร็จ แต่ไม่เชื่อค่ะ ในใจมันยังกลัว ในใจมันยังกังวลว่าเฮ้ยฉันจะได้หรือไม่ได้วะ ทำไมยังไม่มาสักทีวะ รอคอยกังวล ระแวง ไอ้ความรู้สึกแบบนี้ อารมณ์แบบนี้นะคะ มันเลยทำให้เขาไม่ได้คู่สักที เพราะงั้นเหมือนกับการสั่งก๋วยเตี๋ยวเลย สั่งแล้วปล่อยวางค่ะ มั่นใจว่ายังไงฉันก็ทำได้ มั่นใจว่ายังไงฉันก็ได้ก๋วยเตี๋ยว มั่นใจแบบว่าไม่ต้องมาคิดซ้ำทีหลังเลยว่าเฮ้ย แล้วฉันจะได้ก๋วยเตี๋ยวไหมวะ ต้องมั่นใจระดับนี้ค่ะ คนที่มั่นใจระดับนี้จะได้แน่นอน ทีนี้มันจะมีหลายคนนะคะ ที่ติดปัญหาว่าครูขาพอหนูสั่งไปแล้วอะค่ะ หนูทำใจไม่ได้ ยังไงหนูก็กลัว ยังไงหนู ยังไงหนูก็กังวลอยู่ดี มันแอบกังวลแอบใจสั่น มันควบคุมไม่ได้ค่ะครูขาอ่ะ ถ้าคุณมีอารมณ์นี้ คุณสามารถแก้ด้วยการย้ายโฟกัสค่ะ คือย้ายจากจุด A ไปจุด B จุด A คืออะไร การสั่งว่าฉันจะเอาคู่ แต่ถ้าคุณไม่อยากกังวล คุณก็ย้ายโฟกัสไปจุด B จุด B คืออะไรคะ จุด B คือการพัฒนาตัวเองค่ะ คุณจะหาแฟนฝรั่งใช่ไหม ตอนนี้ภาษาอังกฤษคุณเป็นยังไงบ้าง ภาษาอังกฤษมีทั้งหมดกี่ tense ไหนใครตอบได้ ตอบครูหน่อยสิคะ ภาษาอังกฤษมีทั้งหมดกี่ tense เห็นไหมคะ คิดแล้วนะคะ คิดแล้วนะคะ คิดกันใหญ่เลยติ๊กเฮ้ย ภาษาอังกฤษมีกี่ tense วะ เฮ้ย เดี๋ยวเปิดหนังสือก่อนนะ ใช่ไหมใช่ไหมอ่ะ เห็นไหมคะว่าอะไรที่คุณคิดถึงเรื่องที่ครูถามเนี่ย คุณไม่มีเวลามาคิด มากังวลว่า เฮ้ย ฉันจะได้คู่หรือไม่ได้คู่วะ ถูกไหมคะ นี่แหละค่ะ คือการย้ายโฟกัส นี่แหละค่ะคือข้อดี เพราะสมองมนุษย์มันโฟกัสได้ทีละอย่างค่ะ ถ้าคุณย้ายไปโฟกัสอีกอย่าง คุณจะไม่โฟกัสในจุดนี้ และนี่จะทำให้คุณทำข้อสามได้ประสบความสำเร็จ และถ้าหนึ่ง สอง สาม ทำครบประสบความสำเร็จ คุณก็จะได้คู่ ครูการันตีภายใน เก้าสิบ วัน สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็มีเรื่องดีๆ มาเล่าให้คุณฟังประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้ครูขออนุญาตขึ้นเรือนะคะ ข้างหลังนี้ไปเที่ยวก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะทุกคน บ๊ายบาย